ค่ะเมื่อสักครู่นะคะทางเจ้าหน้าที่นะคะได้ทำการพิจารณาแบบร่างนะคะของผู้ประกอบการเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อนุมัติให้ผ่านนะคะแล้วก็จากนั้นนะคะก็มีการลงนามนะคะแล้วก็ step แล้วเจ้าที่นะคะก็บันทึกผลการลงนามเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะก็คือตอนนี้เนี่ยสถานะเอกสารของผู้ประกอบการเนี่ยเป็นรอชำระค่าธรรมเนียมนะคะหมายความว่าตอนนี้เนี่ยก็คือจะรอให้ทางผู้ประกอบการเนี่ยคลิกเลือกนะคะที่คำขอนั้นๆนะคะเพื่อไปทำการนะคะชำระค่าธรรมเนียมนะคะในการออกใบ TC ใบนี้นะคะที่หน้าด่านนั่นเองค่ะ ก็กดเลือกนะคะที่คำขอนั้นนะคะแล้วก็กดปุ่มขอชำระนะคะจากนั้นค่ะก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เลือกรูปแบบการชำระเงินค่ะปัจจุบันนะคะก็จะมีเป็นตัวเลือกนะคะการชำระเงินสดนะคะ ก็อนาคตนะคะก็อาจจะมีในรูปแบบอื่นนะก็จะมีให้เลือกนะคะ ตอนนี้นะคะก็คลิกชำระเงินสดนะกดตกลงนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่า ข้อมูลนะคะของค่าป่วยการทั้งหมดนะคะที่ได้ไปทำการตรวจ นอกสถานที่เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะแล้วก็รวมค่าใบรับรองแล้วเนี่ยทั้งหมดนะคะเท่าไหร่นะคะสมมติว่า ทั้งหมดแล้วเนี่ยคิดเป็น540 บาทนะคะอย่างนี้ก็จะแจ้งยอดตามนี้เลยค่ะ ทางผู้ประกอบการนะคะเมื่อคลิกเข้ามาที่หน้าจอนี้แล้วเนี่ยก็ต้องทำการคลิกที่ปุ่มพิมพ์ใบแจ้งชำระเงินนะคะเพื่อเป็นการส่งข้อมูลนะคะเข้าไปในระบบของเจ้าหน้าที่นะคะรวมถึง เมื่อคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะสามารถ ดาวน์โหลดนะคะใบแจ้งค่าธรรมเนียมนี้นะคะเพื่อไปทำการขอชำระเงินนะคะได้ที่หน้าด่านนั่นเองค่ะ ส่วนนี้นะคะสมมุติว่า ทางผู้ประกอบการเนี่ยได้ดาวน์โหลดนะคะพิมพ์ใบแจ้งค่าธรรมเนียมนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ มีการ ไปชำระเงินนะคะที่หน้าด่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเจ้าที่เนี่ย ผู้รับชำระเนี่ยเขาก็จะทำการตรวจสอบนะคะจากในระบบนะคะ ก็คือทำการรับชำระเงินนะคะ เมื่อกระบวนการต่างๆเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเรากลับมาดูอีกทีหนึ่งนะคะที่หน้าจอของเราในการคำขอนะคะเราก็จะพบว่า เมื่อสักครู่เนี่ยคำขอเลขที่อ้างอิง1451ใช่ไหมคะ ก็จะหายไปนะคะจาก หน้าจอนะคะรายการคำขอตรงนี้นะคะเนื่องจากเป็นคำขอที่ได้เสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ